อ่านะครับวันนี้ก็พามาดูที่ car care ของผมนะครับ ที ที ซี โทน Take Care ให้โทน Take Care ให้นะครับคันนี้เป็น Lamborghini นะครับ Huracan นะครับของของพี่สาวที่น่ารักนะครับเอามา wrap นะครับมา wrap สีเดิมจะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงแดงแป๊ดเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเขาเรียกว่าเขียวนีออนนะครับเขียวนีออนซึ่งต้องบอกว่าเขียวนีออนตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพก็จะอยู่ได้ประมาณสองปีแบบแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณเบาฟุ้งนะเบาฟุ้งเนี่ยเป็นฟิล์มนำเข้าจากเยอรมันนะครับเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับแล้วก็เป็นฟิล์มกันรอยด้วยนะครับคันนี้เราติดสติ๊กเกอร์ wrap เข้าไปเนี่ยทับฟิล์มกันรอยนะอ่าเพื่อจะรักษาไอ้นี่ไว้เพราะผมบอกว่าไอ้พี่ไม่ต้องไปแกะทิ้งเราหุ้มทับไปได้เลยนะครับแล้วสมมติว่าห้าเดือนหกเดือนเบื่อเปลี่ยนสีใหม่สบายนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เหลือเก็บงานอีกเล็กน้อยใกล้เสร็จแล้วผมต้องบอกเลยก็เบาฟุ้งนี่มีฟิล์มกรองแสงหลายแบบฟิล์ม ออกโทนสีต่างๆนะครับมืดทึมอ่อนบางนะครับแล้วกัน ยู วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมเขาเขา firm มาเลยนะครับก็ สามารถมาใช้บริการได้โทนเทคแคร์อยู่ตรง ถนนกาญจนานะมันกึ่งกาญจนาเพราะมันออกจากนครอินทร์มาอยู่เลนในใช่ไหมพอเลี้ยวซ้ายปั๊บอยู่ตรงโค้งเลยเห็นป้ายกฤษดาลากูลหมู่บ้านกฤษดาลากูลน่ะคือคือ car care ผมเลยมาล้างรถได้แล้วก็ใครที่จะไปที่ตึกเทียมโมเดลเซ็นเตอร์ก็มาจอดรถด้านหลังนี้เราเตรียมที่จอดรถไว้ให้เรียบร้อยนะครับยังไง ฝากด้วยนะครับเป็นธุรกิจใหม่ของผมยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยครับขอบคุณครับ